อ่าครับกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ หลังจากที่เราหยุดไปหลายวันครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ที่รถดำไม่ได้วิ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ จำวันไม่ได้ วันนี้ ได้มาวิ่งดินครับ ตอนนี้กำลังทำทางครับวิ่งช่วงเช้าไปแล้ว ดูสภาพรถแต่ละคัน <laughs> วิ่งช่วงเช้าไปแล้วครับ นี่ครับดู ตอนนี้กำลังทำทางใหม่ครับทางมัน ติด รถมันติดครับออกไม่ได้ทางมันหนืด นี่ เราเอาดินตรงนี้ครับไปช่วงเช้า คือรถดำเรา มาดูแมคโครทำ อ่า ทำทางดีกว่า ตอนนี้เป็นสระก่อนครับฝนตกมันวิ่งไม่ค่อยได้ครับมันเป็นดิน ดินมันบวมครับ ทางมันบวม ก็เลยต้องอ่าเขาเรียกว่า ขุดดินเก่าออกครับดินที่มันเปียกน้ำออก แล้วก็เอาดินคันคูสามมาใส่ เป็นดินแห้งนะครับ เราต้องดูครับว่าดินทรายตัวไหนเหยียบแล้ว น่วมหรือไม่น่วมครับ ดินทรายบางอัน เปียกน้ำแล้วไม่น่วมก็มีครับ เราก็ต้องเอามาใส่ พวกดินเป็นก้อนดีเลยครับแบบนี้ ช่วยได้เยอะครับ เอาแมคโครตำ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 ให้มันแหลก แล้วก็เอารถเหยียบเลย บรรยากาศดีครับไม่แดดแล้วครับเมื่อเช้าแดดมาก ดู น่าจะไล่ตรวจแล้วแล้ว ทางขึ้นก็สูงสูง ดูในกล้องอาจจะธรรมดาครับ อยากได้แมคโครใหม่อยู่เหมือนกันครับแต่ งบประมาณมีไม่ถึงครับ อ่า ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีนะครับรุ่นสามตัวนี้แต่ว่ามัน control ยาวอ่ะมันเหนื่อย ขับรถแล้วมันเหนื่อยแอร์ก็ไม่มีแอร์ก็ว่าจะติดอยู่แมคโครอ่ะ แต่ว่ามัน ไม่มีเวลาว่างไปจอดติดเลยอ่ะ <laughs> ก็เลยต้องแบบ อ่าขี่แบบนี้ไปก่อนขับแบบนี้ไปก่อนครับ ที่เป็นคนขับก็ไม่ไม่บ่นอะไรมากครับแต่ว่าปีหน้าขอแอร์ก่อน ขอติดแอร์ก่อนแบบนี้มัน control ก็ยาวครับสาว ยิ่งหวมครับยาวสาวสาวมันกว่าเกียร์รถดำอีกครับ <laughs> สาวจนเหนื่อย นะครับ ถ่ายให้ดูครับบรรยากาศการทำงานวันนี้ ถือว่าใช้ดีมากครับ ตัวรุ่นสามตัวนี้ ซื้อมา แปดปีหรือเปล่า ประมาณเกือบสิบปีได้ครับ ตั้งแต่เริ่มทำแมคโครมาขับรถดำมา คันนั้นเคยทำเครื่องหนึ่งครั้งครับ ปีที่แล้ว เอ้ยต้นปีนี้ครับคันนี้นี่ มันเป็น ปั๊มน้ำมันเครื่องมันพังครับคันนั้นนะ ลูกน้องเอาไปขับมันไม่ดูไฟโชว์หน้าจอเลยมันเหยียบเป็นร้อยเลย ก็เลยน็อกครับคาตีน <laughs> ก็เลยเดี๋ยวนี้ไม่ได้จ้างลูกน้องนะครับ จ้างแต่เขาเรียกว่า ลูกหลานครับอันนั้นก็อยู่ จะขึ้นม หก แต่ ไม่มีอะไรอ่ะ ยังไม่เปิดเทอมมันมีโควิด คันนี้ก็ทำเครื่องไปหนึ่งครั้งประมาณ ห้าหกปีก่อนคันนี้นี่ ส่วนคันนี้ครับ ทำไปตั้งแต่ออกมาใหม่ๆ ประมาณได้ประมาณปีสองปี ก็จะทำเครื่องใหม่ผ่าปั๊มครั้งหนึ่งครับ โอ้แดดมาแล้วว่ะ โทรศัพท์ร้อนมากเลย เอาเป็นว่าครับ ให้ดูเท่านี้ก่อน มีอะไรจะอัปเดตให้ดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้เวลา ไป ไปติดเลย บ่ายโมงสามสิบสี่ครับ เดี๋ยว น่าจะอัพเย็นๆครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ